toefl ITP ยื่นที่ไหนได้บ้าง สอบเสร็จแล้วเอาคะแนนไปทำอะไรได้บ้างนะ ข่าวดีค่ะ toefl ITP ใช้ยื่นได้ทั้งมหาวิทยาลัยในประเทศไทย และมหาวิทยาลัยต่างประเทศบางแห่งได้ด้วยนะ ในไทยที่รับ เช่น มหาวิทยาลัยมหิดล จุฬา เกษตร ธรรมศาสตร์ ลาดกระบัง ศิลปากร ศรีนครินทรวิโรฒ มนเรศวร มขอนแก่น มพระจอมเกล้าธนบุรี มเอแบค และนิด้า เยอะขนาดนี้ ถ้าไม่ได้ยื่น เสียดายสุดๆ แต่แต่ละสาขากำหนดคะแนนไว้ไม่เท่ากัน เช็คเกณฑ์ต่างๆ ก่อนยื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าฝันคุณจะอยู่ไทยหรือ Go Inter toefl ibt ตอบโจทย์ แต่จะสอบทั้งที เตรียมตัวให้พร้อมกับจุฬาติวเตอร์ดีกว่า เรามีคอร์สครบ คอร์สเรียนสดทั้งกลุ่มย่อย คอร์สออนไลน์ คอร์สตัวต่อตัว เลือกแบบที่ใช่ แล้วไปคว้าเป้าหมายกันเลย สอบถามคอร์ส ทักมาได้เลยที่แอปเขียว at sign จุฬาติวเตอร์ อย่าลืมมี at sign ต่อหน้าด้วยนะ
No.